สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสาธิต การเซต Pin out สาย ยู เอส บี ในรูปแบบของ MicroUSB แบบง่ายๆนะครับ ท่านสามารถทำได้ด้วยตัวเองนะครับ และสามารถใช้กล่อง T-box หรือกล่อง Avator ที่สาธิตในวันนี้นะครับทำการเซตได้ด้วยตัวเองง่ายๆนะครับ อันดับแรกนะครับก็เริ่มจากการ ตั้ง search ตรงนี้นะครับ Google ธรรมดานะครับ พิมพ์ MicroUSB Pin out อันนี้ต้องใช้ความสามารถพิเศษเกี่ยวกับภาษาอังกฤษนิดนึงนะครับ เราต้องการจะเซตให้มันเป็นสายในรูปแบบ MicroUSB นะครับ MicroUSB ก็คือหัวในลักษณะแบบนี้นะครับ พวก BlackBerry Nokia รุ่นใหม่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ MicroUSB Pin out นะครับ สั่ง search ครับ ก็เลือกเป็นรูปแบบรูปภาพตรงนี้นะครับ จะเอาหน้าใหญ่หน่อย Micro B อันนี้เลือกเลยนะครับ เราจะดูตรงไหนครับเวลาเลือก pin นะครับ แน่นอนนะครับ pin out ในรูปแบบ ยู เอส บี เนี่ยจะไม่มี ที เอ็กซ์ อาร์ เอ็กซ์ ก็จะกลายเป็น D ลบและ D บวกนะครับ D ลบและ D บวกในลักษณะแบบนี้ ขาหนึ่งเป็น วี ซี ซี ขาสองเป็น D ลบ ขาสามเป็น D บวก ขาสี่เป็น none นะครับ ว่างนะครับ ขาห้าก็เป็น ground นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ในลักษณะแบบนี้ คราวนี้เรามาดูที่ T-box ของเรา T-box ของเรา นะครับ เปิด T-box ของเราขึ้นมานะครับไม่ต้องสนใจอะไรเลยนะครับ ไปที่ Set Pin Out เลยนะครับ ง่ายๆครับ เลือกสายของเราก่อน สายของเราเป็นแบบห้า pin นะครับ voltage ที่เราจะจ่ายคือห้าโวลต์นะครับ คือห้าโวลต์นะครับ P หนึ่งก็คือ pin หนึ่งนะครับ เขาให้เป็น VBAT นะครับ T-box จะถามว่าเราแน่ใจนะครับ ว่าเราจะจ่ายไฟ วี ซี ซี ในช่องในช่องนี้ครับ เพราะว่ามันอาจจะก่อให้เกิดผลเสียกับตัวเครื่องก็คือ ถ้าเกิดว่าไฟเข้าผิดขาเนี่ย เครื่องอาจจะช็อตได้นะครับ แต่จริงๆแล้วเท่าที่ลองมาก็ไม่มีปัญหาเลยนะครับ ตอบโอเคไป นะ อันนี้เริ่มจาก ไม่รู้เรื่องเลยเลย แต่อยากจะเซตสายนะครับ เราก็เลือกให้เป็น MicroUSB Pin out แล้วก็ดูตามขาที่เขาบอกนะครับ pin หนึ่งเป็น วี ซี ซี pin สองเป็น D ลบครับ pin สามเป็น D บวกครับ สี่ว่างก็ปล่อยเอาไว้นะครับ ห้าเป็นกาวครับ เลือกตามนี้ง่ายๆนะครับ ต่อมาเราสั่ง apply ครับ เริ่มเสียบสายลองดู นะครับ สังเกตว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย กด switch on แล้วก็ switch off ทีหนึ่ง อ่า ตอนนี้เห็นว่า device นะครับขึ้นมาแล้ว ลองเปิดโปรแกรม BlackBerry ดู นะครับ ลองเปิดโปรแกรม BlackBerry ดูสักนิดนึงนะครับ ว่ามัน connect ได้ไหม นะครับ connect ได้เรียบร้อยนะครับเช็คเวอร์ชันมา มาหมดนะครับเรียบร้อยนะครับตรงนี้ก็คือในส่วนของการเซต pinout นะครับ ด้วยกล่อง T-box ให้เป็น MicroU S B นะครับ ผมปิดไปนะครับในส่วนของ T-box บางคนถามว่าเอ๊ะพี่เซตเป็น MicroU S B แบบนี้ใช้กับโนเกียได้ไหมได้ครับ ผมทำให้ดู เครื่องโนเกียครับ ต่อเลยครับ พี สี่ศูนย์ เปิดอะไรดีครับ อ่าครับนี่ตอนนี้ผมเปิด บี ห้า Base นะครับ Dongle Read Info ครับ นะครับ read ได้ User Code read ครับ โอเคไม่มีครับทำไลน์ list ครับ นี่ครับ ลอง read full พี เอ็ม ดูครับ มันจะส่วนใหญ่ก็เวลา read record ช่วงนี้จะมีปัญหาก็ค้างไว้อย่างนี้ นะครับ ก็อันนี้ในส่วนของ T-box นะครับเดี๋ยวให้ดูอีกกล่องหนึ่ง ขอขอขออนุญาตปิดนะครับเดี๋ยวมันค้างเดี๋ยวมันจะนาน อ่านะครับ T-box ปิดไปนะครับ ขออนุญาตเปลี่ยนกล่องนิดนึงนะครับ อ่ามาแล้วครับตอนนี้ผมเปิด Avator Box นะฮะผมก็ไม่สนใจกันครับไปที่ Pin Out เช่นเดิม ที่ Pin Out เช่นเดิมนะครับหน้าต่าง Pin Out ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ขาแรกเขาให้เป็น วี ซี ซี ผมก็เซต วี ซี ซี ไปเลยนะครับขาสองเขาให้เป็น D ลบผมก็ D ลบ D บวกผมก็ D บวกอันนี้เป็น กาวนะครับพอร์ตคอมก็เป็นคอมสามเซตครับ โอเคนะครับตรงนี้ขึ้น finish แล้วเรียบร้อย ผมก็ลองต่อเลยนะครับ แล้วก็รีเหมือนเดิมครับ เห็นว่ามีอะไรขึ้นนะครับ มีข้อแม้อย่างหนึ่งครับ ตรงนี้เราจะเสียบผิดนะครับ เราก็สลับซะ เห็นนะครับ ง่ายๆนะครับ สลับตรงนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Avator หรือสาย Easy ทั่วๆนะครับเอาลองดูนะครับ ว่ามันเจอไหม ครับ เปิด BlackBerry Desktop ขึ้นมานะครับ เจอไหมครับ Connect อยู่ เรียบร้อยครับ ง่ายครับ เจอกันนะครับคราวนี้มาลองโนเกียดูนะครับ ลองโนเกียดูนะครับ ปิด BlackBerry ถอดหัวอย่างนี้เลยก็ได้นะครับ เสียบอย่างนี้ ครับลองเปิดตัวเดิมครับ บี บี ห้า Base Read Info ครับ เหมือนกันนะครับได้ พอดีเครื่องตัวนี้ <laughs> เดี๋ยวขอดูนิดนึงนะครับ เป็นเครื่องที่ใช้งานอยู่ก็เลยเอาลอง list lifetime ดูก็ได้นะครับอ่าโอเคมานะครับ ก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ในการ save pinout ครับก็อย่างที่บอกนะครับว่ามันง่ายมากๆนะครับ แค่ท่านพิมพ์ Google ก็ได้ครับ ถ้าท่านไม่รู้นะครับ ว่า จะหารูปแบบนี้ได้ที่ไหนก็พิมพ์เลยครับ สายสาย ยู เอส บี ที่ต้องการแบบไหน MicroUSB ก็พิมพ์นะครับ MicroUSB Pinout นะครับ อย่างนี้มันก็จะมีรูปขึ้นมาให้ ก็เซตตามค่าตรงนี้นะครับ pinout หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ อย่างที่บอกนะครับ ถ้าเป็น Avator นะครับ หรือว่า T-box ที่ใช้สายแบบ พี ซี บี แบบนี้นะครับ ถ้าท่านเสียบด้านหนึ่งนะครับ แล้วไม่ connect ท่านก็ พลิกไปอีกด้านหนึ่งนะครับ ลักษณะนี้นะครับ ก็คือโอ้โหน้อยดูนะครับ ตอนแรกเมื่อกี้เนี่ยผมเสียบอยู่ด้านนี้ถูกไหมครับ นะครับ ผมเสียบเข้าไป กับตัวเครื่อง กับตัวเครื่องอย่างลักษณะนี้นะครับ มันไม่เจอ นะครับมันไม่เด้ง ผมก็สลับ ง่ายๆครับ สลับปึ๊บ เสียบ ก็เจอนะครับ ลักษณะนี้นะครับ ถ้าเป็นแบบถ้าถ้าเป็นแบบ พี ซี บี มันจะง่ายนิดนึงก็คือเราไม่ต้องไปนั่งสลับที่ตัวที่ตัวตัวตัวการตั้งค่าที่ตัวโปรแกรมตรงนี้นะครับ เราแค่สลับตรงตัว พี ซี บี นะครับ ลายทั้งหมดมันก็จะสลับกลับข้างกันนะครับ ก็เป็นการสาธิตให้ชมนะครับ ในการ set pinout แบบง่ายๆนะครับบ้านๆนะครับ ท่านเป็นท่านก็ทำง่ายนะครับ ก็เป็นการเพิ่มค่าเพิ่มประโยชน์ให้กับกล่องเครื่องจีนที่ท่านมีนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Avator นะครับ หรือว่าจะเป็น T-box นะครับ ก็สามารถทำงานได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็ขอจบการสาธิต ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับผม